ก่อนที่เข้าไปดูในตัวเกมนะครับ วันนี้Marja rework เข้ามาใหม่ผมเล่นเสร็จแล้วนะแม่งโคตรจริงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูตรง passive ตรงนี้นะมันจะคล้ายๆทูเลนแต่ว่าอันนี้มันจะโจมตีโดยอัตโนมัตินะครับที่เรียกว่า Soul Devourer นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูเกมเดี๋ยวมันจะอธิบายอีกทีนะครับผมสำหรับ skill หนึ่ง ตรงนี้ปกติเราจะปล่อยเป็นลำแสงธรรมดาอันนี้ warp ตรงนี้ได้ที่เป็นนกอะเออจะ warp ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็สำหรับ skill สองนะครับ Soul Devourer Chain เนี่ย Shadow Chain นี่คือหมิงเลยนะครับ ซึ่งมันจะดูดพลังเวทนู่นนี่นั่นพลังโจมตีแล้วก็ทำให้สูช้าลงด้วยนะครับ ส่วนอันต่อมา Ghost Walk เหมือนอันเก่าเลยแค่เขาเอาใบออกแล้วนะครับ รวบรัดมากเร็วๆก็เดี๋ยวเข้าไปอธิบายใหญ่ๆในตัวเกมอีกทีนะครับ
Mine.
โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หลังจากที่เราได้อ่าน skill แล้วจะผมได้อ่าน skill อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมาลองเลยนะครับผมปกติเนี่ยจะเป็น Apocalypse ใช่ไหม แต่ผมน่าน่าสนใจตรงที่เป็นดาบ Z แล้วก็พลังแฝงเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นจาก Holy Thunder กลายเป็น Devil Awakening ก็คือกด ulti แล้ว skill หนึ่ง skill สองจะรีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับ Marja ก็ไม่รู้ว่าลองเกมแรกเลย เกมแรกจริงเลยครับก็ stim สุดท้ายอยู่ที่สามสิบห้าดาวนะครับเออนี่ครับเกมแรกเลย และนี่ครับ Soul Chain Soul Chain นี่ก็คือดึงพลังโจมตีนะครับแล้วก็พลังเวทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พื้นฟื้นฟื้นฟู เอช พี ให้เราด้วยนะครับสำหรับ Soul Chain มันได้ไม่ได้เหมือนอารมณ์กับหมิงนะครับมันก็คล้ายๆกับโซ่ของหมิงกันแหละแต่ไม่ได้ทำให้เขาตีเบาขึ้นนะครับไม่ได้ทำให้ตีเบาลงเออ อืมมันมันเบาตรงไหนครับเนี่ย แต่ต้นเกมผมจำได้ว่ามาหลอกกันจะปาดอยู่ที่ราวๆแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ ยังโดน มันยังโดนว่ะ เออไปคือ ไอ เราเชื่อมด้วย skill สองอย่าลืมกดตีด้วยนะครับกดตีธรรมดากดตีธรรมดากดตีธรรมดานะครับ มันจะแรงมากๆเพื่อนๆลองสังเกตดูได้เลยว่ามันแรงมากๆนะครับผมยังตกใจเลย ดูคลิปนะของก็ตีกดตีกดตีก็ตีแรงนะครับ ไม่ธรรมดานะ Marja เนี่ย ไป test ใน ในห้องล็อบบี้ธรรมดามาแล้วนะครับแล้วก็มาเล่นเออทุกอย่างมันต้องมีการ test ก่อนที่มาลองเล่นจริงนะครับ ไม่งั้นผมจะอธิบายไม่ถูก
Crimson flame shall light
ให้ดูเกมยาวไปก่อนแล้วกันนะครับเกมแรกอาจจะ test สองเกมนะครับ ตีดิตีดิ
ของเรา
วาร์ปนี่เป็นยังไง กด skill หนึ่งนะครับมันก็จะมีระยะเวลาในการ reload อยู่เนาะ ก็อย่ากดตอนที่มันหมดแล้วกันนะครับไม่งั้นเราจะ warp ไม่ได้ Yeah acid bro แล้วเราก็เชื่อมจิตจงจอหอ ได้ assist ไปครับ และ คอมโบที่เอามากับพลังแฝงใช่ไหม Devil Awakening คอมโบยังไงนะครับ skill หนึ่งเข้าไปแล้วเชื่อมเขาเลยโดย skill สองแล้วก็กดตีกดตี ulti อะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเชื่อมเนี่ยที่เรากด ulti เนี่ยมันไม่หลุดด้วยนะครับ มา อาจจะยังแบบเอ้ามันยังไงวะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันไปก่อนนะฮะมันยังไม่มีจังหวะให้ทำสักเท่าไหร่ อืม ชิ้นแรกก็อาโคนี่เลยครับ ยังคงเป็นเผา
ถูกโจมตี
มาลงไปคล้ายกับหมิงก็ได้เชื่อมแล้วก็เผาเชื่อมเผาเชื่อมเผานะฮะก็น่าจะเป็นอาโกนี่ที่ตอบโจทย์ละ นี่ถ้า warp เข้าไปจะโดน <laughs> ยังไม่ warp ดีกว่าครับ
I will reclaim.
เชื่อมเชื่อมตีเชื่อมตีนะเชื่อมเชื่อมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่หลบ Ghost Walk นี่ครับผม เอาระเบิดมาด้วย เออ ulti ไม่นานนะครับ ulti เพียงไม่กี่วินาทีผมดูไม่ทัน กดเมื่อกี้มันดูไม่ทันเลยครับ ยังไงซิ ว่าไงซิ โอ้โหคีร่าเอาโดนเชื่อม <laughs> ระเบิดเวลาอ้า ซัมเดย์ซัมเย่ ยังไม่กล้าเข้าครับรอก่อนเออเล่นแบบว่ากลางๆไปก่อนกลางๆไปก่อนนี่ครับ คือว่ากลับเลนคราวนี้ อย่าลืมนะครับว่า skill สองมันสามารถ รีเลือดให้เราได้ด้วยก็คือดูดเลือดนั่นแหละเออโดยที่ถามว่าแรงไหมก็พอสมควรนะครับโดยที่เราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้เออถ้าไม่โดนต้อมนะถ้าไม่โดนต้อมเลยก็ ดูดได้เรื่อยๆเลยครับ หามาหลอกเลยมาหลอก offlane มันต้องดับดีๆนะมาหลอก offlane ถึงจะเล่นได้นะครับ แล้วยิ่งเจอตัว trade แบบเก่งๆกับ Marja แบบณตอนนี้ Rework แบบเกลียนจัดนะบอกเลย ยากนะครับ
แนวป้องกัน
อืมจะไปเก็บฮิวหรือเปล่านี่เราเก็บนี่ครับประมาณนี้แล้วก็กด ulti เข้ามา Ghost Walk เชื่อมจิตโจโจ กูหลบไง ไม่ดิแล้วกูส่วน <laughs>
No mercy.
ที่เราคลิปช้าก็ไม่ใช่แล้วมัน มันจะปรับเอ่อเวลาปรับตอน buff ในหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าผมก็ต้อง ทำใจก่อนตื่นมาแล้วก็ต้อง warm ก่อนนะครับ warm ด้วยการหาอะไรกินนะครับ อืม อาจจะลงคลิปช้า แต่ว่าได้ดูสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเหมือนกับเพิ่งออกจากเตา ยิ่งกว่าฟาร์มเฮาส์นะตอนนี้ไม่เชื่อม <laughs> เฮ้ยอารมณ์คล้ายๆฝิ่งเลยอ่ะ คุณจะลืมภาพเก่าๆของ Marja ที่เรียกได้ว่า กำออกไปหรือว่ากากนั่นเอง คราวนี้ถ้าเพื่อนๆบอกว่าพี่เล่น Marja ตีไม่หน่อยได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ได้เลย ตอนนี้จัดมาน้องขอหนักๆเลย อืม มาเลยครับดาบแซด วิโดนปักว่ะ ไปกันต่อที่ ที่นี่แป๊บนึงเผื่อแบบว่า เล่นจังหวะทีเผลอแต่ไม่เอาเอาฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ อยากได้ในเรื่องของ cooldown มาด้วย cooldown ไม่พอเนาะ mana ไม่มีแต่ว่าอยากได้ cooldown เฉยๆ อาฮีอาฮี ยังไม่ไปครับตรงนี้รอก่อน แล้วเหมือนจะมีประเด็นแล้วเหมือนจะมี trouble มีปัญหาเข้ามารอเรา skill หนึ่งเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหม warp ลิงปุ๊บ ulti ครับแต่เป็นลิงตัวหลังว่ะ สวยเพื่อนนี่เรามีเลเวลวันนิ่งเป็นยังไง มันเหมือนกับเราเข้าได้สองจังหวะเพื่อนๆ อืมถ้าเอาอันอื่นมาอาจจะรีไม่ทันนะครับ แต่แต่ยังไม่เคยลองนะอาจจะอาจจะนะผมยังไม่เคยลองพลังแฝงอื่นว่ามันรีทันไหมนะครับ โอ้โห คราวนี้เจอคีร่าอะไรเงี้ยโอ้ Ghost Walk ก็ได้ skill หนึ่งลากอะไรเงี้ยแล้วก็หนีออกก็ได้ flicker ระยะไกลโพดๆ โอ้เล่นแล้วลมดีเลยว่ะ <laughs> buff มาขนาดนี้ก็เล่นแล้วลมดีเลยครับ ดัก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 ที่เดิมโหตรงนี้ spot spot Hutton เลย ดูหลายๆคดีตรงนี้ spot ผมเลย บอกเลยว่า spot ฟึบเชื่อม นี่ โอ้ยไม่ถึงว่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆคอมโบคอมโบของ Marja นะตอนนี้นะครับ อืมอาจจะแบบ เชื่อมไม่ทันเลยพี่มันใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบเฮ้ยแม่ง warp เข้ามาจริงบางทีเราอาจจะไม่ warp ก็ได้แล้วแต่เราประดิษฐ์ประดอยเลยว่า skill หนึ่งเราจะใช้ยังไงเนาะนั้นตอนนี้ สนุกมากพูดเลยว่าสนุกมากๆเลยครับ เออเป็นฮีโร่ที่แบบเล่นแล้วสนุกขึ้นเยอะเลยฮะ
ขอโทษด้วย
ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด
Dark Slayer
เนี่ยมันจะมี soul เห็นไหม Soul Devourer นะครับ มันอารมณ์คล้ายๆกับทูเรนเลย ตรงรอบวงมันเหมือนกับ เอ่อเท่าที่ดูมันเหมือนใบไม้นะ แต่ถ้าเป็น skin อื่น น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งไหม เออเท่าที่ดูใน รูปภาพมันจะเป็นค้างคาวนะ เออ โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเรา
จังไดเออกว่ามากเลยอีโคตรเท่โคตรหล่อโคตรอันตรายครับ อ่าในเรื่องของไอเทมนะครับเพื่อนๆเรามีอาร์คอดี้เรามีดาบแซดนะครับเราก็จะขึ้น Frost Guard ไว้ Frost Guard เอาไว้ให้เราเนี่ย เล่นใน fight ได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนาะ อืมโอ้อะโอ้โอ้โอ้โหมันรู้มันรู้ทรง ไม่ได้นะเพื่อนจะตายแล้ว อืมอ่ะ ชิป หายของจริงแล้ววะเพื่อน เอา
Vengeance will be sweet and
อันนี้ของจริงแล้วว่ะ เราเหลือแค่สองคน Frost Guard มันได้กันทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งเวทนะครับเป็นเป็นไอเทมที่โคตรดีเลย ทั้งป่านู่นอะไรเองก็ออกนะครับพวกคีร่าอะไรก็ออกซิลอะไรก็ออกนะครับไม่รู้ซิลออกไหม ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน
Mercy. ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่โอ้โหตัวไม่เทพจริงวะ นี่เรายื้อจนเพื่อนเกิดมาแล้วฆ่าได้อีกรอบ พี่ ไม่ได้อวยนะ เพื่อนดูดูเอาเองดิโคตรเฟี้ยว เอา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 ตาย เอาเลยครับเรา skill หนึ่งเหมือนเดิม คอมโบปึ๊บ รอโดดเข้ามาลิง ตายกลับมาโอ้โหเท่ พี่ นี่มันตัววิบวับอ่าอาจจะไม่เท่าเอรันดอร์แต่มันวิบวับได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ้าวเรื่อง เหมือนเดิมคอมโบนี่ต้องกลัวละนี่คอมโบฟืบไล่ ว่าแต่ไม่น่าเอาใบออกเลยว่ะกาลิน่าจริง อ้าวโอ้โหตายว่ะ โอเคในบางจังหวะก็อาจจะตายได้แต่ถ้าไม่เอาใบออกนะเพื่อนๆผมคิดว่ามันน่าจะเล่นได้โหดกว่านี้นะ นี่ครับไอเทม ผมขึ้นเป็นโซ Soaring Aura เออไม่ใช่โซ Soaring Aura นะมันจะเป็นเจาะอีกแบบหนึ่งอาจจะไม่ได้ เท่ากับพวกนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าดีถ้าไม่เจอพวกทอยจนเยอะอะไรเกินไปออกได้เหมือนกันนะแล้วเราเราได้ เอช พี เนี่ยหกร้อยด้วยสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ
Rightfully mine.
ลิ้นเริ่มพันละเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะตื่น ลิ้นเริ่มพันละ โอเคก่อนครับ มีหรือเปล่า ลิงลิงได้เหมือนกันนะโดนพุ่มเหมือนกันลิงได้เหมือนกันนะครับ เอาละในจังหวะนี้ แบบว่าสวย วัดหลบ Ghost Walk แบบว่าเชื่อม แบบว่าตี แบบว่าระเบิดแล้วก็หลบ โอ้โห
You have defeated an enemy.
แบบว่าหลบมาไกลหน่อยป่ะเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอเคครับ
Has been defeated. An
รอขึ้นบ้านแต่รู้สึกว่า มา ลองเล่นดู ตัวเรามันเทพมันต้องลองเล่น เอาบาแลกแล้วกัน ดูจากทรงแล้วน่าจะได้แค่บาแลกไม่ได้ด้วย
Your team has destroyed
อืมแอบน่ากลัว meta meta เอาทีมเรามีนาคอส
There will be no mercy.
เองก็อย่าไปบูลลี่เพื่อนไอ้ตัวนี้มันเข้าจังหวะสองจังหวะสาม <laughs> ประมาณนั้นนะครับนาคอสจังหวะสองจังหวะสาม เขาก็มีแบบว่าดันลงดันเลนแหละ
Uh-uh.
กูแก้ตัวแล้วนะเพื่อน
I choose the
แต่จริงๆนาคอสมันน่าจะเข้าจังหวะสองจังหวะสามดีแล้วก็ทำเลนให้เพื่อนอะไรเงี้ยมันมันดีแล้วนะครับ และชิ้นสุดท้ายนี่ครับเป็นโอฟเอาไว้หลบอีกหนึ่งจังหวะก็ได้เผื่อเราโดนสตงสตันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น หลบได้สองจังหวะเลย Ghost Walk ด้วยอันติหรือว่าโอฟอีกทีแล้วก็สับของได้เลยนะครับ
The crimson flame.
โอ้ยช้าไปไวครับ มานี้เพื่อนเล่นกันแล้ว เฮ้ และเกมแรกก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมล่วงไปสี่ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ครับในจังหวะนี้ มาหลอกตัวเดียว หลบด้วย Ghost Walk เรามีโอฟอีกหนึ่งที หลบ เรียบร้อยครับเกมแรกจัดไปเลย นี่ฮะเออสามห้าดาวนะเพราะว่าผม stream เมื่อคืน ครั้งสุดท้ายก็อยู่ที่สามสิบห้านะครับ ไอ ดี นี้เออเดี๋ยวเรา ถ้ายังไม่เต็มอิ่มเดี๋ยวผมมีอีกเกมให้ให้ดูแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อาจจะสงสัยพี่แม็กเล่นได้เกมเดียวแหละเออทีมเกมนำอะไรก็ดูดีไปหมด เดี๋ยวลองเล่นอีกเกมนะครับแล้วก็เกมเนี้ยผมอาจจะออกเป็นดาบแท้ชิ้นแรกนะครับเราก็มาลองกันก่อนทุกอย่างต้องมีการลองนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ ว่ามันโอเคหรือเปล่าหรืออาจจะออกแบบเดิมมาดีแล้ว ครับ สวยอ่ะไม่เก็บไปสอง เราโดนเราโดนโซโล่ไปไม่ใช่โซโล่เราโดนฆ่าไปที่เลนล่างก็เลเวลไม่ครบนะครับเลเวลสี่ยังดีที่เพื่อนเอามังกรให้ เขาตีมาก่อนเนี่ยเอ้ยตีนี่แน่นอน แน่นอนนะเขาเรียกว่าแน่นอน วิคีร่าหนีไปแล้วเพื่อน ตัวนี้เชื่อม โอ้ย โอ้โห มันปาดาวกระจายตัว Ghost Walk พอดี ออก Ghost Walk ไม่ได้กด ulti เดียวเอ้ยไอคิวเลยว่ะ นี่ครับ เชื่อมดิ เชื่อมดิ
ป้อมเลน Dark ของเรา
น่าเกลียดจัด เอา
Slayer ยังไม่เกิด
อ้าวปล่อยแล้ว เดี๋ยวเราก็วะเอ้า
ยังไม่พร้อม
ชิบหายละ รู้สึกว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมตามก็เป็นได้ ลิงครับ ลิงครับผม เชื่อมจิต เชื่อมจิต ปึ๊บ อืม โอเค เราต้องมี damage อ่า ของเวทกันสักหน่อยนะจ๊ะ ตีธรรมดาก็แรงโดยที่เรามี soul ของ โอ้ ด้านล่างนี้เอง ก็นึกว่านายอยู่พวกนี้ เชื่อม อ้าวโดน Ghost Walk Walk it like a talk it walk it walk it like a talk it อืม ผมคิดว่าเรื่องไอรีได้เว้ย เออ แค่เรา อาจจะแย่ไปหน่อยครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยแก้ เดี๋ยวเราค่อยแก้
กำลังถูก
ตัวมันชนได้แหละ
Defeated.
แต่ไม่รู้นะ ไอรีมันก็ปรับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องของไอรี ตายไหม มันจะไม่ตาย
ป้อมเลนมังกรของ
มะเร็งไม้พี่ยังไม่แรงพอครับ อืม ก็แล้วก็ถ้าเล่นเกมนี้จบเพื่อนๆก็ลองดูว่า ลองถ่วงน้ำหนักดูว่า ดาบแซดชิ้นแรกดีไหม หรือว่าอาร์คอนี่ชิ้นแรกดีไหมนะครับ มันก็ได้ในเรื่องของความเร็วในการโจมตีแต่ว่าอาร์คอนี่มันก็จะได้เผาแล้วก็ได้ เอช พี ขึ้นมานะครับ ถ่วงน้ำหนักกันดูเลยชอบแบบไหนครับ เดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังอีกทีว่าผมชอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวต้องลองเล่นกัน
Team has destroyed a tower. Enemy bloodbath.
โหยับเลยว่ะ ผมแตกยับเลย
Defeated.
เอ้ยไปยับนี่ว่ะ แตกแค่บน เราสลับให้ carry ได้ครับเลยเราสบายสบาย ตัวมันเทพอะครับ มันก็ต้องแบบ solo lane ได้โหดอยู่แล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณในคิวนะครับ ขอบคุณครับ Ghost Walk Walk it like a talk it โอ้โอ้เบาเบาโอ้
ถูกโจมตี
โงกุล
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพื่อนบอกว่าไม่ไหวว่ะ เพื่อนบอกเกมนี้ไม่ไหวครับ เอาดีเพื่อน งอมเลยนะ อุ้ยกูไปลิงคลิปว่ะ โทษที อุ้ยขนาดลิงคลิปนะครับเนี่ย อุ้ยนี่ขนาดลิงคลิปนะครับเนี่ย
Enemy.
อ่ามันมันเป็นตัว late game อันนี้พอเข้าใจได้ครับไอริ อืม แต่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  คนเนี้ย คือเกมก่อนนะเนี่ย อ่าผมผมเล่นไอริไปใช่ไหมคือผมไปแยก Marja เมส้มเข้ามาเว้ยคนที่เราชนเลนเนี่ยคือไอริเนี่ยคือ Marja เมส้มนะครับเออเกมก่อนผมไปเล่นมา เพื่อนเส้นอัดดูจริงเฮ้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดสมองทองเล่ขอให้ใครเก็บไอตัวเวนอะไรนี่ไปโอเคครับผมเวลิกูดเวลิกูดชาวอาวีทั้งหลาย เออ rune ผมได้พูดไปยังวัน rune ก็ Desolate Spirit Stay แต่ก็จะขึ้น rune ไว้ให้ตั้งเกตั้งกี่ตั้งแต่เกมแรกแล้วนะจ๊ะหนึ่งเข้าไปเชื่อมโอ้เชื่อมใครไม่โดนเลยอ่าหมื่นละอัปติก่อนแล้วกัน โอ้ยเกินไปรอเลี้ยวใจเย็นน้อง โอ้โอ้โอ้ ผมไม่ได้กดนะเอเฮสบายตีกันใหม่เนี่ย หล่อเลี้ยวว่ะ คนลำเป็นนี่โหดจัดเลยนะครับ เพื่อนรอบหน้าแบนตัวเลี่ยมาก ตัวเลี่ยมากรอเลี้ยวรอเยี่ยว เริ่มบ่นกันแล้วครับ คือระดับพระเจ้าอ่ะคือไม่มีป้อมอ่ะ มีป้อมเหมือนไม่มีป้อมอ่ะรอเลี้ยว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็รับหน้าที่ในการโดนโดนกดโอ้ โดนกดเลนไปก่อนนะครับ ตอนนี้ score kill เราอยู่ที่สิบเอ็ดฝั่งของเขาเนี่ยยี่สิบแต่ในเรื่องของ score kill ผมคิดว่า มันก็มีส่วนแหละแต่มันต้องดูเรื่องของการเงินแล้วก็พวก space ในเกมนะครับ ลิงก์เพื่อน ลด damage ไปละ โอ้ชิบหายฝั่งด้วย ลิงก์เพื่อน วอลลอเรียวกูเมมลอเรียวเลยสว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 ยเอาตัวตัวเดียวเลย น่าจะตัวแบกแล้ว
An enemy has been defeated.
ผมจะเล่นท่าท่าอย่างเรานี่คอมโบ ผมจะตอกย้ำว่ามันใช้ได้ แล้ววาไปข้างหลังกูเชื่อมปึ๊บอติโกสวอล์กนี่ เท่บ่ เมื่อครู่พี่เท่หรือไม่ นะครับตอนนี้เราก็จะมีดาบแซด อาโกนี่นะครับผมเออแค่ลองออกแค่สลับกันเลยอาโกนี่ชิ้นสองชิ้นแรกก็จะเป็นดาบแซดนะครับ
There will be no mercy.
อ่า เริ่มเหนื่อยเริ่มเริ่มเริ่มเหนื่อย เอาหรือเปล่าล่ะลิงเราอ่ะ อุ้ยเหมือนจะตายว่ะ อุ้ยยังยัง เอา อุ้ยแรง แรงครับผม อืมหรือเพื่อนแบบว่าชอบแรงไปเลยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นฟอสการ์ด อ่าใส่เป็นพวก เดเดมก็ได้นะครับอืมแต่ผมเน้นเล่นเล่น teamfight เอ่อ solo lane มันก็โหดแล้วล่ะตอนนี้ อย่าดึงนะเพื่อน เพราะว่า เพราะว่าข้างในมันอันตรายกูไปละ โคสวอล์กเหมือนเร็วขึ้นด้วยมั้ง ถ้าได้ดูด้วยตาเปล่านะตรงนี้นะครับ สายวะเพื่อน ยังไงซิสายจริง วาร์ปไปตรงนี้ก่อนลิงก์ อ่าอลิเซียอันติ รอเล่นอีกที เอ๋
Has been defeated.
สวยสวยสวยมันหนีหมดอ่าฝั่งใครครับเนี่ย วันนี้ไปหลบฝั่งไปหลบฝั่ง แต่ผมไม่สนใจแล้วว่าลิงไงแล้วก็แบบ กูสวรรค์ โค้งเท่ เอาละครับเกมนี้เป็นเกมตามนะจ๊ะเดือดเลย โอ้ขึ้นผิดขึ้นผิด อ่านี่ครับซอริงออร่า อืมอย่างที่บอกก็ถ้าไม่ได้ออกทอยเยอะจนมากเกินไปครับซอริงออร่าก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเลย หรือว่าถ้าเป็นบาททั้งทีมจริงอ่ะก็อาจจะมี Evil Secret เออก็แล้วแต่เจาะ แล้วแต่เราจะบิ้วเลยนะเป็นเกมเกมนั้น เพื่อนขอถอยกันแล้วครับณตอนนี้โอ้เช้าเช้าปิงแดง อันนี้น่าจะไม่ใช่จากเน็ตนะครับน่าจะเซิร์ฟมากกว่า ปุ๊บ โอ้ไม่หลบแต่ว่าได้อยู่เว้ย สวยแค่ผม เอามาเลยตัวตัวแบกเลยตัวเนี้ยลิงครับ ลิงครับลิงตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โห โอ้โหพระเจ้า พระเจ้านั่นมันแรงเกินไป นี่ buff โหดเกินเลยไปเอ้ยไม่ได้ buff ไม่ได้ rework เลย ลิงครับ โอ้นี่ขนาดแค่ลิงนะครับ ต้องกดตีธรรมดาด้วยนะถึงจะแรง โอ้ยคลิปหมดเลยมาเพื่อน พี่ก็ rework rework เออตุ้ย rework มาโหดเกิน มันก็เกินไปครับ ลิงโอ้ยลิงกับพวก object ก็ได้นะ มาครับสอริงกล่าเราปล่อยตรงนี้ครับบอกเพื่อนเลยว่าเราจะปล่อยด้านบนเพราะด้านล่างมันมีป้อมอยู่แล้วนะเอารอบ รอบนอกออกก่อนนะครับ เอารอบนอกออกก่อนเลย แล้วก็มันอาจจะดันเลนซ้ายกลางขวาเข้าพร้อมกันค่อยมาตีป้อมป้อมหนึ่งมันต้องมีป้อมที่แตกนะครับถ้าไม่มีก็ ไม่แตก <laughs> ก็ทำไม่ได้ครับ อาจจะได้พลาดโอ้แต่ว่าฝังแล้วว่ะ โอ้ฝังแล้วว่ะอันนี้เป็นคนที่แบบ แค้นนะเนี่ย จำฝังใจอะไร อืม Ghost Walk ครับ คุณยาย speed หรือเปล่าครับเนี่ย เล่นเหมือนเอรันดอร์เลย มีอย่างนี้แล้วก็แบบ warp แล้วอ้าวกดไม่ทัน เศร้าเลยวะ เศร้าเลยจอนี้เศร้าเลย ฮึซับมาแล้ว เท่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  ฮึบซับไปต่อ รอบนอกก่อนเล่นรอบนอกตีธรรมดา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 แล้วก็แบบ Ghost Walk อ๋อแต่ว่า อ๋อเพิ่งเห็นนะเนี่ย Ghost Walk แล้วเรากด skill หนึ่ง skill สองไม่ได้ ต้องใช้ก่อนนะครับ อืม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Marja ที่ rework กันเข้าใหม่แล้วตอนนี้เพื่อนๆอาจจะ เรียนกันก่อนนะครับผมแล้วบ่ายๆเนี่ยกลับบ้านมาเล่นเกมนะครับอย่างสดใสบอกเลยว่าตอนนี้มันจริงๆฮะ rework มาผมแบบว่า very good เอานิ้วโป้งไปสองนิ้วเลยนะครับผมถ้าใครชอบนิ้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม